สิ่งนี้ที่สำคัญที่คนเลิกกันหลังจากการนอกใจคืออะไรรู้ป่ะ เพราะความไว้ใจมันไม่เกิดขึ้นอีกไงครับ ความไว้ใจอ่ะมันแพงมากนะคุณ แม้ว่าจะไม่มีไม่มีมือที่สามก็ตามอ่ะแต่ในใจลึกๆคุณเคยโดนเจ็บช้ำมาขนาดนั้นอ่ะแล้วคุณจะไว้ใจมันอีกได้ยังไงอ่ะในใจคุณคิดแบบนี้แม้ว่าผู้ชายคนนั้นมันจะกลับตัวแล้วมันจะพยายามแล้วแค่ไหนก็ตามแต่ในใจคุณที่มันเป็นบาดแผลลึกๆอ่ะ คุณไม่โอเคอ่ะมันทำดีแค่ไหนปุ๊บ มันกลายเป็นสิ่งที่มันจะโดนของจริงเลยเรื่องจริงเนี่ย จะแน่กันแน่ ถ้าทะเลาะกันเมื่อไหร่ปุ๊บก็แน่สิเดี๋ยวเธอก็ไปมีคนอื่นอีกเออเดี๋ยวเธอก็ไปแอบเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อีกฉันถึงต้องตามเธอเวลาที่เธอเพิ่งประชุมเสร็จกลับบ้านก็ต้องเช็ค โอ้ยเธอ มันเรื่องราวก็ผ่านมาตั้งเป็นปีแล้วแล้วผมก็พยายามจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นแล้วนะถ้าคุณไปเจอคนดีสมมติคุณไปเจอคนดีแล้วเออเขาก็จะเหนื่อยกับคุณ เขาก็เหนื่อยนะทะเลาะไปทะเลาะมาทะเลาะมาทะเลาะไปเรื่องเก่าเอามาพูดไม่หยุดพูดไม่หยุดพูดไม่หยุด แน่นอนตอนแรกๆเขาเข้าใจคุณเพราะเขาก็รู้สึกผิดแต่ถ้าเขาพยายามทำดีแล้วเพื่อชดใช้ความผิดเขาแล้วเขาก็เจอแบบนี้แบบความเชื่อใจไม่เกิดขึ้นสักทีเป็นแรมปีแรมปีแรมปี ซึ่งมันเป็นแรมปีได้จริงๆคุณที่ไม่ไว้ใจ สุดท้ายเขาก็เหนื่อย ความสัมพันธ์ที่คุณพยายามรักษาไว้มันก็พังด้วยมือคุณเองด้วยส่วนหนึ่งในที่สุดคุณอยากไปต่อนี่แหละครับ เป็นสิ่งซึ่งคุณต้องพยายามด้วยแล้วต้องใช้สมองแล้วคราวนี้ต้องใช้สมองต้องใช้ใช้เทคนิคใช้ความรู้แล้วครับไม่มั่วแล้วเพราะว่าโดยปกติมั่ว มาโอเคกลับมาคบกันพยายามที่จะเอากาวไปติดแผล ที่ฉีกขาด แต่ลืมคิดไปว่ากาวมันไม่ได้เหมาะสมกับแผล คุณต้องใช้วิธีที่เหมาะสมที่สุดในการทำให้ความรักสร้างความไว้ใจกันได้อีกครั้งหนึ่งเราไม่ต้องพูดเรื่องเหตุผลที่ผ่านมาทำไมก็นอกใจอะไรยังไงนาทีนี้ยังไม่ใช่ สิ่งที่คุณต้องทำคือสร้างความ ไว้ใจให้เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่ง ผู้ชายก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันจะไว้ใจคุณได้ไงอ่ะทำทำอะไรปุ๊บก็อาจจะโดนตำหนิพูดถึงเรื่องเก่าตลอดเวลาเขาเองคำว่าไว้ใจเขาก็ไม่ไว้ใจเหมือนกันดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้ชายไม่ไว้ใจสมมุติผู้ชายเคยทำผิดมาใช่ไหมเอาเอาเรื่องแบบเรื่องจริงง่ายๆก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องเรื่องนอกใจก็ได้สมมุติเขาเห็นว่าคุณน่ะชอบตำหนิเขาเรื่องที่เขากลับมาบ้านช้าแล้วตัวผู้ชายเองมันอยากแฮงเอาท์กับเพื่อนมันอะไรเงี้ยแล้วมันบางทีมันก็ไม่อยากไม่อยากพูดไม่อยากบอกอะไรบางทีพูดไปมันเหนื่อยไงเพราะว่าต้องเถียงกับเราอะไรเงี้ย เขาก็ยอมที่จะ พูดปด พูดไม่ครบพูดขาดขาดเออพูดเหมือนกับเออไปทำงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นแล้วก็สุดท้ายก็ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนแทนอะไรเงี้ยเพราะว่าเขารู้ว่าพูดไปแล้วเขาจะต้องโดนอะไรบ้าง ครับนั่นนั่นคือความไว้ใจเหมือนกันเขาเองก็ไม่ไว้ใจที่จะพูดความจริง ความไว้ใจมันทั้งสองฝ่ายนะครับสองฝ่ายสองด้านครับซ้ายขวา